กว่านะคะ
พีคมากครับเพลงนี้
เสียงปรบมือนะคะให้กับน้องๆรุ่นใหม่
เย้
The Star 12 นะ
เย้
อีกครั้ง
จ๊ะ
สวัสดีค่ะพี่
แหม
โอ้โห
นะจ๊ะบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยก็ ยังไงก็ เรามานะคะวันยกช่อง
ครับ ใช่แล้ว
ไหนก็ไหนๆเนาะช่องวันแล้วก็มีละครดีๆ
ครับ
เรื่องอะไรคะ
จริงๆเร็วๆนี้ค่ะลูก
เรื่องอะไรคะ
วันไหนครับวันไหนครับ
7 กันยาค่ะ
เรื่องอะไรครับ
เงาอโศก
เฮ้ย
พี่ชอนกับน้องเอสเธอร์ใครที่เป็นแฟนคลับนะจ๊ะเตรียมไว้เลยส่วนนี้เป็นนางร้ายที่จะไปแยกเขาออกจากกันค่ะ
โอ
บอกเลยว่าสนุกมากจริงๆนะคะ7 กันยานี้นะคะทางช่องวัน
้ อ๋อ
2 ทุ่มครึ่งนะคะยังไงฝากด้วยละกันนะจ๊ะ
ครับผม
ใช่แล้วเพลงสุดท้ายนี้
เพลงสุดท้ายแล้ว
ครับ
พี่ขอเอาเป็นว่าขอเป็นเพลงพี่ละกัน
อืม
ในฐานะที่พี่เนี่ยเป็นพี่ใหญ่สุดนะคะ
ครับผม
ขอเป็นเพลงพี่แล้วก็
คือเพลงนี้จัดมาเพื่อชาวขอนแก่นเพราะว่าดนตรีดีไซน์มาเพื่อชาวขอนแก่นด้วย
ใช่ ใช่และเป็นเพลงของแกรนด้วยจะเป็นยังไงไปฟังกันนะคะ
โอ้โห ครับผม
ไปค่ะ เฮ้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  L O V E Y O U
ขอเป็นสาย entertain แล้วกันครับผม
พลิกพลิก
อย่าลงไปเต้นกับคนดูได้ไหมครับผม
โอ้ น้องยอม
เธอสะกดชื่อฉันถูกไหมเธอ
เอาโยกเลยครับโยกเลยครับ
เธอสะกดชื่อเธอทุกที
ข้างหลังโยกยังโยกยัง
มนต์สะกดอะไรนั้นดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่ทำให้ฉันนั้นเปลี่ยนไป
เต้นไม่เข้าจังหวะ
เช้าขึ้นมาก็เจอแต่มีหน้าเธอ
เฮ้ยเฮ้ย
รู้หนังสือมีแต่ชื่อเธอมากมายซื้อพิซซ่ามาสั่งหาเธอได้ไงไม่รู้เป็นอะไรเป็นไข้ใจหรือเปล่าตั้งแต่เจอเธอ
ไม่มีใครเต้นกับผมเลย
L O V E L O V E Y O U ได้ยินเสมอ ทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ในหัว ว่าไงจ๊ะ สงสัยเธอสะกดใจฉันด้วยคำคำว่า you love me ฉันเลยสะกดได้แค่คำนี้เฮ้ย
นี่นี่ต้องตัวนี้
เฮ้ย เธอมาพร้อมฉันที ตั้งเป็นความเงาที่รอเธอ รับประกัน
ทนไม่ไหว
สายเธอหรือไม่ต้องเธอ
ต้องยอมเขาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
และกันเพราะใจของฉัน
สายย่อสายย่อ
หนูเสียวพี่จะไปอยู่
ทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ในหัว สงสัยเธอสะกดใจฉัน ด้วยคำคำว่า you love me ฉันเลยสะกดได้แค่คำเดียว L O V E Y O U L O V E L O V E Y O U L O V E L O V E Y O U L O V E.
เดี๋ยวก่อน ท่าประจำตัวก็มา
คือ ตั้ม อันนี้เรียกท้าเต้นหรือท้าเตะเนี่ย
เพราะใจของฉัน L O V E Y O U ได้ยินเสมอ ทุกวันทุกวันทุกวันอยู่ในหัว สงสัยเธอสะกดใจฉัน ด้วยคำว่า you love me ฉันเลยสะกดได้แค่คำนี้
เฮ้ย
I L O V E Y O U สงสัยเธอสะกดใจฉัน ด้วยคำว่า you love me ฉันเลยสะกดได้แค่คำนี้ L O V E Y O U
โอ้ตายยอมค่ะ เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้ย ไกลขนาดนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
จบแล้วค่ะตั้มจะเอาอะไรอีกคะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไปว่า
ข้างหน้า
โอ้
ข้างหน้านั่งมองอย่างเงี้ย
ข้างหน้า หนูไม่มีอารมณ์ร่วมหนูตกใจอยู่
ทำให้เด็กช็อกอ่ะสนุกไหมคะทุกคน ชื่นชอบทำไมต้องปากขาวอ่ะ
จะตายอยู่แล้วพี่หายใจไม่ทัน
นี่แกแจมทุกเพลงเลยหรือเปล่าตั้ม
เหนื่อยมาก อะไรนะ
คุณมาเป็นเกสทุกเพลง
คือทุกเพลงครับจริงๆอยากร้องมากอยากเต้นมากนะ
เป็นได้ทั้งพิธีกรและนักร้อง คือตอนนี้นะคะ
ครับ
อยากจะขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านบนเวทีตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ
ขอบพระคุณมากจ้าขอบพระคุณมากจ้า
มันมากสนุกมากสำหรับมินิคอนเสิร์ตที่เตรียมมา
ใช่
ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมแฟนๆที่มานี้นะฮะดื่มอะไรกันมาครับผมไม่หยุดกันเลยนะฮะ ทุกคนใส่กันเต็มที่สนุกสนานมาก
จริงมันมีความสุขไง
โดยเฉพาะแฟนคลับแกไม่ใช่อะไรตั้มต้องถามแฟนคลับแก
ทำดีนะครับ
เขาได้เลือดศิลปินมาจริงๆ
เดี๋ยวกลับไปก็ปวดข้อบ้างปวด ธรรมดา
ซื้อพาราไปให้หน่อยซื้อพาราไปให้หน่อยเดี๋ยวปวดข้อปวดอะไรกัน
เดี๋ยวจัดให้ฮะ
แต่ต้องบอกว่าชาวขอนแก่นเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นหนึ่งกลุ่มที่ก็ให้กำลังใจพวกเราตั้งแต่
ครับ
ใช
เดอะสตาร์ค้น่ฟ้าคว้าดาว
ใช่แล้ว
โอ้
พี่แกรนในฐานะที่อาวุโสปีที่สุด
โอ้ตายค่ะ
อย่ามาตายครับ
อันนี้คือนับจากอาวุโส
ไม่ต้องย้ำมาก
เป็นตัวแทนน้องๆขอบคุณแฟนๆชาวขอนแก่นหน่อยซิที่เขาก็แบบเหนียวแน่นกับเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรมา
ครับ
ใช่ค่ะก็จริงๆก็คือเดอะสตาร์ของเราเนี่ยมีการรับสมัครหลายๆภาคใช่ไหมคะแล้วขอนแก่นเนี่ยก็เป็นอีกภาคหนึ่งที่เดอะสตาร์เราไปรับสมัครทุกๆปีแล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีทุกๆปีเลยนะคะก็
ค่ะ
ดีใจจริง ๆนะคะ แล้วก็มาทีไรที่ขอนแก่นทีไรก็คือน่ารักมาก ไม่ว่าเราจะมางานอะไรก็ตามนะ เรารู้เลยว่าถ้ามาขอนแก่นเนี่ยเราจะแบบอุ่นใจจริง ๆ เพราะว่าจะมีคนแบบน่ารักแบบว่าคอยกรี๊ดคอยแบบว่าentertain
ครับ ถูก
ไปกับเราอย่างเงี้ยตลอดเลยขอบคุณมากจริง
ครับนี่ ต้องบอกนะฮะว่าเด็กขอนแก่นประสบความสำเร็จกันเยอะอยู่ที่ช่องวันกันหลายคน
ใช
ๆ
ครับไม่ว่าจะเป็น
่
จริงๆ
มอริสนะฮะ พี่โตโน่อย่างเงี้ยก็อยู่ขอนแก่นทั้งนั้นนะครับผม
อย่างนี้ จริง
ครอบครัวเรานะฮะมาจากขอนแก่นกันค่อนข้างเยอะ
ๆใช่แล้ว
ใช่ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะพวกเราเนี่ยก็เหมือนกับว่ามาขอบคุณมาคืนกำไรมามอบความสุขให้กับทุกๆคนที่นี่
ครับ ฮะ
และตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะได้มาร่วมมีความสุขด้วยกันบนเวทีแห่งนี้
ถูกต้องนะฮะ
ขอ 5 คนที่จะมาร่วมเล่นเกมกับเหล่าเดอะสตาร์บนเวทีแห่งนี้หน่อยค่ะ
ครับผม
ใครเคยดูรายการซุปตาปาร์ตี้ Celebrity Game Night
ฮะ
แล้วมันจะมีช่วง E Melody
อีเมโลดี้อีเมโลดี้
ว้า วตาย
โอ๊ย
แล้ว
ปีนขึ้นมาเลยค่ะคุณพี่
ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
มา 1 2 3 4นะจ๊ะค่ะอีกคนนึง
5 คนเท่านั้นนะคะ